ติดจนได้แล้วบอก รวมแล้ว เดี๋ยวดูมาดิ
บ่ได้เรียน ไอ้ได้เรียนบ่ เขาสิเตี้ยหมดเลย บ่ดี
เร็วบอลเร็วบอล เฮ้ยเทนอะไรวะชนแล้วก็
เสิร์ฟ เจนเสิร์ฟมาโอ้โห จ่าเสิร์ฟ เปลี่ยนมารับสองคนนะครับฝั่งนี้ครับจ่ารับหนึ่งจ่าชงสองบอลเตะ โอ้โห
เตะมาไม่ต้องแย่บอลเตะเลย
จ่าเสิร์ฟนะครับ จ่าเสิร์ฟยอดไม่ข้ามครับ เทียนเสิร์ฟยอดติดเบิร์ด บอลเตะ เต็มบล็อกอีกแล้ว6-5พี่เจนเสิร์ฟ เจนเสิร์ฟไม่ข้าม พี่ติ๊กเสิร์ฟ ติ๊กเสิร์ฟไป เข้มหนึ่ง สองพี่ออฟ โอ้โหเตะท่วมครับ6-5ครับผมพี่เจนเสิร์ฟเจนมาซ้ายจ่าส่งซ้าย ห่างบอล ยอด จ่าเสิร์ฟ ออฟเปิด เทนชงพี่ออฟเตะยอด พี่เทนเสิร์ฟ เทนเสิร์ฟเข้าช่องมาติ๊กเปิด จ่ายก โอ้โห ครับจ่าเสิร์ฟ จ่าเสิร์ฟไม่ข้าม6-5ครับผมเทนเสิร์ฟ เทนเสิร์ฟยอดติ๊กเปิด นะครับชงมา เต็มบล็อกแล้ว7-5ผมเทนดีแดงเสิร์ฟ โอ้โหทัดเน็ตมาจ่ายกหนึ่งโอ้โห โอ้โห จ่าเสิร์ฟ ออฟเปิดหนึ่ง จ่าเสิร์ฟไม่ข้าม พี่เจนเสิร์ฟ ติ๊กเปิดหัว จ่ายกซ้าย โอ้ จ่าเสิร์ฟ เปิดหนึ่ง ครับพี่ออฟเตะ โอ้โห ติ๊กเปิด จ่ายก 5-7จ่าเสิร์ฟมาอ๋อ ครับ7-5โอ้โหเสิร์ฟมาในซ้ายจ่า อ้าว
เรียบร้อยดี
ท่วม8-5ครับผมพี่เทนเสิร์ฟ ได้ซ้ายจ่ายกไป โอ้โหบอลเตะดี จ่าเสิร์ฟ จ่าเสิร์ฟข้ามไปพี่เข้มเปิดหนึ่ง เทนสอง ติดบล็อก ออก8-5พี่เทนเสิร์ฟซ้ายจ่าเปิด นะครับห่างบอลโอ้โห ติ๊กเสิร์ฟ เสิร์ฟมา เจนเปิด จ่าบล็อกโดนหัว8-5เทนเสิร์ฟยอดติ๊กเปิดหนึ่งจ่าชงเต็มบล็อกโอ้โห5-8ผม โอ้ย8-5
ตัวช่วงไงตัวว่า
ครับ จ่าเสิร์ฟ ไปพี่เข้มเปิดหนึ่ง พี่เทนชง โอ้โห ทัดบล็อกออกครับ 8-5พี่เทนเสิร์ฟ เสิร์ฟมาอ้าวไม่มีใครรับครับผม
เฮ้ยไม่เสียง
9-5เสิร์ฟมาโอ้ยออก ต่อ9จ่าเสิร์ฟ ออก 9-5ผมพี่เทนเสิร์ฟเสิร์ฟมาซ้ายจ่าเปิดหนึ่งชงไป โอ้โหทัดบล็อกออก ต่อ9จ่าเสิร์ฟเข้มเปิด เทนยกห่างนิดนึงยังท่วมโอ้โห 9-5
นิ่งร่มเจ้าบ่มีตัวชกเลย ไหนสนาโก
อ้าวติดบล็อกครับผม โอ้โห
ยกโคตรสูงอ่ะ
ท่วม จ่าเสิร์ฟ5-10ครับ 11-5ครับพี่เทนเสิร์ฟมาจ่าเปิด 11-5เสิร์ฟยอดจ่า
เดี๋ยวนี้หัวมันบ่ดีดอกเดี๋ยวนี้
โอ้โห 5-11เปิดมาพี่ออฟเปิดหนึ่ง เทนยก พี่ออฟยอด 11-5เทนเสิร์ฟ หัวพี่ติ๊ก จ่าชง โอ้โหโดนหัวครับตรงนี้ 5-11จ่าเสิร์ฟเทนเปิดหัว ชงมาพี่ออฟเตะโอ้โห 11-5พี่เทนเสิร์ฟ เสิร์ฟมาซ้ายจ่าเปิดหนึ่ง ชงไป โอ้ยโดนบล็อก ออก 5-11จ่าเสิร์ฟมา เทนยกออกห่าง 11-5เสิร์ฟมาพี่ติ๊กเปิดหัว
ชี้ป้ายโยงเหรอ
อ้าว โอ้ย 5-11จ่าเสิร์ฟ เปิดหัวพี่เทนชง โอ้โหรอดบล็อก 11-5เสิร์ฟมา ติ๊กเปิดหนึ่ง จ่าชง โอ้โห จ่าเสิร์ฟ ซ้าย เทนเปิดหนึ่ง ครับ ท่วม 11-5พี่เข้มเสิร์ฟ จ่าเปิดหนึ่ง โอ้ย จ่าเสิร์ฟ โอ้โหไม่ข้าม ต่อ5ครับ นี่ครับ โอ้โห อยู่นี่เตะลอดบล็อก 11 พี่เคนเปิดหัว ชงมา นี่ท่วม 11 ต่อ 5 โอ้ เสิร์ฟมา ไล่ซ้ายจ่า จ่าชงขวา โอ้โห 5 ต่อ 11 จ่าเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอด อ๊อฟเปิดหนึ่ง เคนชงสอง อ๊อฟเตะ 11 ต่อ 5 เสิร์ฟหยอดมา ติ๊กเปิดหนึ่ง จ่าชงสูง ต่อ 11 จ่าเสิร์ฟครับ เคนเปิดหัว อ๊อฟลากเตะเอง โอ้โห เตะของ 11 ต่อ 5 เสิร์ฟมา ซ้ายจ่า เปิดหนึ่ง ชงสอง เลมบล็อก ต่อ 11 เคนเปิดหัว เคนยก เตะหยอด 11 ต่อ 5 ครับ เคนเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอดพี่ติ๊ก ติ๊กเปิดหนึ่ง จ่าชงสอง สูง โอ้โห เต็มบล็อกครับผม แต้มเดียวเกม 12 ต่อ 5 เสิร์ฟหยอดพี่ติ๊ก เปิด ชงมา โอ้ย เกมนะครับผม